เปิดคิวลับใบเตยอาร์สยามประเดิมงานแรกคืองานนี้หลังได้รับอิสรภาพได้ไม่นาน งานแรกหลังออกเรือนจำ กลับสู่อิสรภาพอีกครั้งสำหรับใบเตยสุธีวันกุญชร ที่ถูกปล่อยตัวชั่วคราววานนี้ 16 พฤศจิกายน 66 โดยสาวใบเตยยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวออกมาให้สัมภาษณ์หรือเคลื่อนไหวโซเชียลแต่อย่างใด ล่าสุดชาวเน็ตฮือฮาอีกครั้ง เมื่อผู้ใช้งานเฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์บอกว่า เสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้ว ตักตักคิดถึงจังเลย ขอบคุณหนูที่เข้มแข็งจนทำให้มีวันนี้ ปะทำงานกัน ประเดิมงานแรก #ลอยกระทง 27 พฤศจิกายน 66 ลอยกระทงศรีราชา #ใบเตยอาร์สยาม ซึ่งงานแรกของเธอคืองานนี้จริงหรือไม่อย่างไร ต้องรอสาวใบเตยออกมาเคลื่อนไหวชัดๆเองอีกครั้งจ้า